สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทย ภาษาพาที นักเรียนกลับมาอยู่กับครูหนึ่งเหมือนเดิม วันนี้นะคะ ครูหนึ่งจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่มาเรียนหลักภาษาในเรื่องการเขียนจดหมาย การเขียนจดหมายเราเรียนกันไปแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ แต่วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเขียนจดหมายนะคะ ซึ่งในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เราจะมีจดหมายสองรูปแบบด้วยกันนะคะ การเขียนจดหมายรูปแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือการเขียนจดหมายกิจธุระ การเขียนจดหมายกิจธุระนะคะ เขียนเพื่อส่งให้คุณครูในกรณีที่นักเรียนหนึ่งลาป่วยลากิจนะคะ และสองการเขียนจดหมายส่วนตัว การเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ เป็นการเขียนจดหมายเพื่อส่งให้บุคคลอื่น เช่น คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า หรือว่าเขียนจดหมายให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเขียนจดหมายกิจธุระกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของการเขียนจดหมายกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยโลกมีการพัฒนาการสื่อสารทางโทรคมนาคมได้สะดวกยิ่งขึ้นและรวดเร็วขึ้น แต่การสื่อสารอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือการเขียนจดหมาย เพราะว่าสามารถเขียนได้ทุกเวลาทุกโอกาสแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะคะ ถ้านักเรียนสมัยนี้เราก็ไม่ได้ส่งจดหมายแล้วใช่ไหมคะ เราใช้ แอปหรือว่าแอปต่างๆ เช่น Facebook เอ่ย ไลน์ เอ่ยนะคะ ใช้ในการส่งข้อความหากันนะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการส่งข้อมูลที่มีรายละเอียดเยอะๆนะคะ เราก็จะส่งผ่านจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ส่งผ่านอีเมลใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรายังส่งอีเมลไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาเขียนจดหมาย ถามว่าเขียนจดหมายแล้วเราส่งให้คุณเพื่อนอย่างไรนะคะ เราก็ส่งผ่านไปรษณีย์นั่นเองนะคะ โดยต้องมีดวงดวงไปรษณียากรนะคะ ประทับตราด้วย ถ้าไม่มีดวงไปรษณียากรนะคะ นักเรียนก็จะไม่สามารถส่งจดหมายได้นะคะ เรามาดูลักษณะการเขียนจดหมายกันค่ะ หนึ่งค่ะ คำขึ้นต้นต้องเหมาะสมแก่ฐานะและตำแหน่งหน้าที่ เหมือนต้องส่งเขียนถึงคุณครูต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าเรียนใช่ไหมคะ เรียนครูประจำชั้น เรียนคุณครูประจำวิชา สอง การวางรูปแบบจดหมายนะคะ ควรจะได้มีสัดส่วนพอเหมาะกับหน้ากระดาษโดยเว้นด้านหน้าประมาณหนึ่งนิ้วและเว้นด้านหลังประมาณครึ่งนิ้วนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบนะคะ ถ้านักเรียนเขียนตามรูปแบบเนี่ยมันจะได้จดหมายในลักษณะที่สวยงามนั่นเองนะคะ สาม สำนวนภาษาที่ใช้ในการเขียนนะคะ ต้องคำนึงถึงความสุภาพ เขียนถูกต้องและเหมาะสมแก่ฐานะ สี่ การเขียนอวยพรให้เพื่อนหรือญาติผู้ใหญ่นะคะ ตอนท้ายจดหมายควรอ้างอิงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าคำว่าอวยพร เราอวยพรอย่างเราอวยพรเองอาจจะดูไม่มีความน่าเชื่อถือ ดังนั้นเราต้องอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาอวยพรให้มันดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะ และห้าคำลงท้ายต้องใช้ให้ถูกต้องเหมาะแก่ฐานะและบุคคลเหมือนคำลงท้ายจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบจึงเรียนมาเพื่ออนุญาตนะคะนี่ก็แล้วแต่นะถ้าเป็นจดหมายลาป่วยเราจะใช้คำว่าจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและก็ขอแสดงความนับถืออย่างสูงถ้าส่งให้คุณครูใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นจดหมายลากิจ ลากิจต้องใช้คำว่าจึงเรียนมาเพื่อโปรดอนุญาตด้วยความเคารพนับถืออย่างสูงนะคะลาป่วยให้ครูทราบลากิจคุณครูต้องอนุญาตด้วยนะคะ เรามาดูรูปรูปแบบค่ะการเขียนจดหมายนะคะเราเรียนไปแล้วนะ อ่าเราจะแบ่งจดหมายเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ส่วนส่วนที่หน้าส่วนหน้านะคะริมกระดาษหนึ่งนิ้วเว้นเอาไว้นะคะส่วนที่สองไว้ติดเส้นเลยคำขึ้นต้น วันที่ที่อยู่เนื้อความและคำลงท้ายนะคะอ่ามาดูที่ที่อยู่ก็คือเขียนที่อยู่ของนักเรียนวันวันที่เขียนนะคะคำขึ้นต้นถ้าเขียนจดหมายกิจธุระจดหมายลาป่วยก็เขียนว่าเรียนคุณครูประจำชั้นและคุณครูประจำวิชาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนื้อความเนื่องด้วยกระผมเด็กชายจุดๆมีอาการป่วยปวดท้อง จึงไม่สามารถมาโรงเรียนได้ขออนุญาตลาหยุดเป็นระยะเวลาสองวันตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่สิบหกธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อกระผมหายดีแล้วผมจะกลับมาเรียนตามปกติใช่ไหมคะแล้วส่วนต่อมา ส่วนนี้คำขึ้นต้นนะคะส่วนต่อมาค่ะตรงนี้นักเรียนต้องเขียนต่อว่า ต้องตรงกับเนื้อความนะคะเขียนว่าจึงเรียนมาเพื่อเพื่ออะไรเอ่ยถ้าลาป่วยจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบถูกต้องค่ะแล้วคำลงท้ายค่ะคำลงท้ายต้องเขียนว่า ขอแสดงความนับถือและลงท้ายด้วยชื่อใครเอ่ยขอแสดงความนับถืออ่าตรงนี้ต้องเป็นชื่อของนักเรียน เมื่อนักเรียนเขียนเองมันจะดูไม่มีความน่าเชื่อถือมากใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องมีเพิ่มส่วนนี้มาค่ะส่วนนี้นะคะเราจะเขียนว่าขอรับรองว่าเป็นความจริงขอรับรองว่าเป็นความจริง ลงชื่อใครเอ่ย ใช่แล้วลงชื่อผู้ปกครองอ่าเราต้องลงชื่อผู้ปกครองนะคะ ขอแสดงความนับถือลงชื่อนักเรียนขอรับรองว่าเป็นความจริงลงชื่อผู้ปกครองนะคะนักเรียนพอจะเข้าใจรูปแบบนี้บ้างหรือเปล่าถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจหรือยังสงสัยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอเพื่อทบทวนกันค่ะ
การเขียนจดหมาย สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อเต้ย เป็นบุรุษไปรษณีย์ครับ วันนี้พี่ขออาสาให้ความรู้เรื่องการเขียนจดหมายให้กับน้องๆทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ การเขียนจดหมายเป็นการสื่อสารวิธีหนึ่ง จดหมายที่เขียนถึงบุคคลต่างๆ ย่อมใช้ภาษาที่แตกต่างกัน และใช้ภาษาสุภาพ เขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย สะอาด เรียบร้อย จ่าหน้าซองให้ถูกต้องชัดเจน ถ้าส่งทางไปรษณีย์จำเป็นต้องปิดดวงตราไปรษณียากรให้ครบตามราคาที่กำหนด จดหมายที่น้องๆควรรู้จักได้แก่ หนึ่ง จดหมายส่วนตัว นักเรียนเขียนถึงพ่อแม่เพื่อนหรือญาติพี่น้อง สอง จดหมายกิจธุระ นักเรียนเขียนถึงครูเพื่อลาป่วยหรือลากิจ เรามาดูการเขียนจดหมายส่วนตัวและจดหมายกิจธุระเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นกันนะครับ เริ่มจาก การเขียนจดหมายลาครู คือการเขียนถึงครูเพื่อบอกว่าตนไม่สามารถมาเรียนได้ จำเป็นต้องหยุดเรียน อาจเนื่องมาจากกิจธุระ จำเป็นหรือเจ็บไข้ได้ป่วย การเขียนจดหมายลาครูต้องใช้ภาษาที่สุภาพและเขียนสั้นๆ ใช้กระดาษเขียนจดหมายสีขาว หรือกระดาษสมุดและต้องมีความเรียบร้อย ไม่ฉีกขาดหรือยับยุยี่ ลายมือต้องสวยงาม ไม่มีรอยขูดลบหรือสกปรก และต้องเขียนให้อ่านออก การเขียนจดหมายลาครูมีรูปแบบการเขียนจดหมายดังนี้ แบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษ เขียนที่อยู่ให้เขียนระหว่างกึ่งกลางของกระดาษด้านขวามือ โดยเขียนบ้านเลขที่อยู่ของนักเรียน ตำบล อำเภอ หรือเขต และจังหวัด คำว่าเขตใช้เฉพาะกรุงเทพมหานครครับ วันเดือนปีให้เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษ โดยเขียนวันเดือนปีที่เขียนจดหมาย คำขึ้นต้นให้เว้นเส้นคั่นหน้ากระดาษหนึ่งนิ้วครึ่ง เนื้อหาให้เขียนกึ่งกลางระหว่างคำขึ้นต้นและวันที่ โดยเขียนบอกสาเหตุการลา และบอกระยะเวลาการลา คำลงท้ายให้เขียนตรงกับวันที่เป็นการบอกกล่าวแสดงความเคารพ เขียนว่าโดยความเคารพอย่างสูง หรือด้วยความเคารพอย่างสูง ลงชื่อให้เขียนกึ่งกลางของคำลงท้าย เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงชัดเจน คำรับรองของผู้ปกครองให้เขียนตรงกับคำขึ้นต้น เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองลงชื่อกำกับเป็นการรับรองว่า นักเรียนมีธุระจริง หรือเจ็บไข้ได้ป่วยจริง เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เราได้เรียนรู้หลักการเขียนจดหมายลาครูกันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายลาครูแบบของจริงกันนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ตัวอย่างจดหมายลาครู เริ่มจากที่อยู่ สิบเก้า หมู่ สอง ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ รหัสไปรษณีย์ สามหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คำขึ้นต้น เรียน คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่เคารพ เนื้อความ เนื่องด้วยกระผมป่วย มีอาการปวดท้องและท้องเสีย ไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกติ กระผมจึงขอหยุดพักการเรียนเป็นเวลาสองวัน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อกระผมหายดีแล้วจะมาเรียนตามปกติ จึงเรียนมาเพื่อทราบ คำลงท้าย ด้วยความเคารพอย่างสูง ลงชื่อผู้เขียน เด็กชายสมรักใจดี คำรับรองของผู้ปกครอง ขอรับรองว่าเป็นความจริง ผู้ปกครองลงชื่อกำกับ สมศักดิ์ใจดี น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างซองใส่จดหมายลาครูพร้อมๆกันนะครับ การจ่าหน้าซองจดหมายลาครูไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่ใช้คำภาษาเขียนอย่างเหมาะสม เช่น เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ
ต่อมาค่ะในส่วนของซองใช่ไหมคะเราเรียกส่วนนี้ว่าส่วนหน้าซองจดหมาย หน้าซองจดหมายจะประกอบไปด้วย ชื่อและที่อยู่ผู้ฝากส่งและชื่อและที่อยู่ผู้รับ ชื่อและที่อยู่ผู้ฝากส่ง ถ้านักเรียนเขียนจดหมายลาครู ตรงนี้ต้องเป็นชื่อใครเอ่ยใช่แล้วค่ะ ถ้านักเรียนเขียนจดหมายลาครู ส่วนนี้นะคะจะเป็นชื่อของนักเรียน บ้านเลขที่ ตำบล จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ของนักเรียน ส่วนชื่อและที่อยู่ผู้รับนะคะ ชื่อและที่อยู่ผู้รับนักเรียนก็เขียนมาหาคุณครูเลยอ่านี้ข้อมูลของครู ส่งมาหาครูก็ต้องส่งลงที่โรงเรียนนะคะ ก็คือส่งหาครูหนึ่งรัชฎาภรณ์ กลีบแก้ว โรงเรียนอนุบาลวัดอินทารามสงเคราะห์เลขที่หนึ่งหมู่สามตำบลกระปางอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช และสิ่งที่สำคัญขาดไปไม่ได้เลยก็คือ รหัสไปรษณีย์นะคะ ถ้านักเรียนไม่ระบุรหัสไปรษณีย์นะคะ เขาจะไม่สามารถขนส่งซองจดหมายของนักเรียนไปยังผู้รับได้อย่างถูกต้องนะคะ รหัสไปรษณีย์ของกระปางก็คือ แปดศูนย์สามหนึ่งศูนย์ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราต้องไปซื้อที่ไปรษณีย์ก็คือไปรษณียากรค่ะ นักเรียนต้องมีไปรษณียากรนะคะ เพื่อแปะไปรษณียากรก็เหมือนค่าบริการในการส่งนะคะ นักเรียนต้องแปะไปรษณียากรก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำส่งจดหมายมาให้คุณครู ถ้าในกรณีที่เราส่งผ่านระบบไปรษณีย์ใช่ไหมคะ แต่เขาส่วนส่วนมากก็จะส่งผ่านกันมาผู้ปกครองกันคนเขียนจดหมายมาให้ครูที่โรงเรียน น้อยมากนะคะ ที่เราจะเขียนจดหมายลาป่วย แล้วก็ส่งไปหาไปรษณีย์ก่อนที่จะส่งมาหาคุณครูนะคะ ต้องอยู่ในกรณีที่โรงเรียนกับบ้านเนี่ยอยู่ห่างไกล แล้วก็ไม่มีช่องทางในการสื่อสารกันจริงๆแล้วนะคะอันนี้คือตัวอย่างการจ่าหน้าซองนะคะ ทีนี้เรามาดูภาระงานกันค่ะ ภาระงานนะคะ คุณครูนักเรียนเขียนจดหมายลาครูหนึ่งฉบับ เขียนจดหมายลาครูหนึ่งฉบับนะคะ ใช้เป็นจดหมายลาป่วยนะ เขียนลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะ การเขียนจดหมายนักเรียนต้องคงรูปแบบของครูไว้ให้ด้วยนะคะ รูปแบบ อ่ะนักเรียนต้องใช้รูปแบบนี้นะคะ อัตราส่วนและรูปแบบนี้นะคะ เป็นรูปแบบการเขียนจดหมายที่ถูกต้องนะคะ ตอนนักเรียนเขียนเป็นครูก็ใช้รูปแบบนี้ แล้วก็ทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนส่งมาให้ครูในไลน์กลุ่มส่งงาน หรือว่าจะส่งมาในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ